เมนูมื้อฝนตกรินจ้ะพี่น้อง แจ่วกบน้อยสี่ห้าโตแม่ฉันขังไว้ท่าฉันเนาะจ้ะ แจ่วใส่ใบผักแพวกินกับหมากลิ้นไหม้เผาหอมๆจ้ะพี่น้อง มาเด้อมากินข้าวเช้าแซ่บๆนำกันจ้ะ มื้อนี้ฝนตกรินเมิดมื้อนะคะ ตกตั้งแต่เช้าหญิงเบิ่งต้นบักหุ่งสู้ชีวิตของฉัน แม่ฉันบอกมันบ่ใหญ่จักเทื่อมีแต่หน่วยส่ำนี้แหละ ต้นผักขี้เหล็กหน้าบ้านฉันพ่อฉันก็ตัดห่านลงมานะคะ ยอดใหม่กำลังแตกหน่องามงามจ้ะพี่น้อง ตื่นขึ้นมาเกือบบ่ทันถ่ายคลิปหญิง คอบว่าฝนตกรินมันนอนแซ่บนอนนัวอีหลีนอนอยู่บ้านเฮาหญิง แม่ฉันก็ต้มกบท่าฉันเนาะจ้ะ กบน้อยพ่อฉันไปก้านได้สี่ห้าโต ต้มกบแล้วแล้วพักไว้สิมาเผาหมากลิ้นไหม้จ้ะ มื้อนี้สิเผาจักสองสามหน่วยหญิง หมากลิ้นไหม้ต้นนี้นะคะ เป็นต้นของญาติฉัน มันบ่ขมเดะหญิง กินแซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง เอามาเผาแล้วแล้ว แจ่วกบแล้วบ่แล้วนะคะ ย้านอ้ายชัยเหวงกินบ่แล้ว กินแจ่วบ่แล้วเดะหญิงเอ้ย ก็เลยมาย่างเนื้อแห้งให้เลากับปลาแห้งสองโตจ้ะ แจ่วกบมื้อนี้สิแจ่วใส่ผักแพว ผักแพวนี่ก็เก็บมาแต่สวนจ้ะพี่น้อง เบิ่งโตกบฉัน ฉันถามแม่ฉันว่าแม่อันนี้มันกบหรือเขียดจ้ะ กบกบ เลาว่ากบน้อยเนาะหญิงเบิ่งแหม กับมะเขือสู้ชีวิตอีกหน่วยหนึ่ง <laughs> แนวกินมื้อนี้เป็นตาอิ่มบ่หญิง สิฮ้อง เอฟ ซี กินนำดีบ่ดีเนาะ ย้านบ่อิ่มแจ่วกบฉันคือน้อยหนออุบาทว์แท้ ใส่บักเผ็ดหลายๆจ้า มันจั่งกินโปมบ่ได้ แจ่วแล้วแล้วแม่ฉันก็สิเติมน้ำซุปลงไป น้ำซุปหั้นก็เป็นน้ำซุปต้มกบหั้นแหละหญิง ฉันบอกว่าแม่จ้าวน้ำอีกแหน่ แม่ฉันบอกว่าบ่เอาแค้นๆ แต่ว่าอย่าคุยคำใหญ่อะนะ <laughs> ตั้งแต่ตอนอยู่กรุงเทพเนาะจ้ะ เห็นใน Facebook ไถฟีดไปไถฟีดมาหญิง เขาเจ้าแจ่วกบกินกับเมี่ยงผักเมี่ยงหญ้าหลายๆ คิดอยากคิดอยาก คันสิไปซื้อกบอยู่กรุงเทพมาแจ่วก็ย้านมันคาว เพราะว่ามันเป็นกบเลี้ยงหั้นนะ พอเราแจ่วเป็นน้ำอุจุแบบนี้มันก็ต้องเป็นกบนากบบ้านเนาะจ้ะหญิง นี่มาเบิ่งเลยหน้าตาเมนูอาหารของเรามีส้มปลาน้อยนำจ้า มีแตงโม มีผักไหม มีผักขี้เต่าบ่ หน่อไม้ต้ม หมากลิ้นไหม้เนาะจ้ะพี่น้อง ผักหลายอีหลีจ้ะมื้อนี้มาเด้อมากินแซ่บๆนำกัน เมนูนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูโปรดของฉันเนาะจ้ะ พ่อฉันก็มักเดะหญิง คันว่าต้มว่าแจ่วนี่เลามักมักจ้ะ อ้ายชัยเหวงยังบ่ตื่นหญิง บรรยากาศมันดีแรง ฉันก็บ่อยากไปปลุกเลา เพราะว่ามันเป็นวันหยุดพักผ่อนเนาะจ้ะหญิง มาอยู่บ้านก็ให้เลาเติมพลังได้เต็มที่ ซุมฉันก็จ้วงไปก่อน ถ้าให้เลากินย่างซี้นแห้งพู้นล่ะหญิง นั่งกินข้าวไปนั่งกินข้าวมาจักหน่อยนะคะ ชาวแก๊งเพิ่นก็ออกมาท่าแล้วเดะอีพ่อ ระหว่างที่เรากินข้าวอยู่นี่สิพากันไปตึกปลาจ้ะพี่น้อง เลาไปซุมื้อซุมื้อ แฮ่งแต่มีผู้เฝ้าร้านท่าเลา เลาไปโลดแหละ ตึกปงตึกปลาค่ำมืดปืดตาก็บ่มาเนาะจ้ะ กับทีมงานเพิ่น นั่งกินข้าวอยู่นี่แม่ฉันก็ผุดลุกผุดนั่ง ลุกไปขายของจ้า เฮ็ดจั่งใดได้เรือนขายของหญิง มีลูกค้ามาซื้อก็ได้ปะคำข้าวไปขายเนาะจ้ะพี่น้อง มาเด้อค่ะพี่น้องมากินแซ่บๆนำกัน มื้อนี้ก็มากินยั่วเว้านัวหัวม่วนส่ำนี้แหละนี่ พ่อฉันสิไปตึกปลากับชาวแก๊งเลาแล้ว มันหมานเด้อจ้า มื้อนี้ไปแล้วจ้าทุกคน ขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อจ้าสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ให้เพจเฮา แฮ่งแต่เป็นคลิปวิดีโอที่ถ่ายทำอยู่บ้านเนาะค่ะ มีแต่ผู้มากดไลค์กดแชร์ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆจากใจจริง มื้อนี้ไปแล้วจ้าทุกคน สวัสดีเด้อจ้า